นี่คือเหตุผลที่ผมจะบอกว่าทำไมผมถึงภูมิใจในการนำเสนอ Increase Magic Hair แก่ผู้บริโภคทุกคน ครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟวงศกรนะครับ วันนี้เนี่ยตัวผมเองนะครับจะ มารับหน้าที่อธิบายความเป็นมาของสินค้าที่ชื่อว่า Increase Magic Hair นะครับ เพราะว่าอะไรที่อยากจะมาบอกเล่าให้หลาย ๆ คนได้เข้าใจสินค้าตรงนี้มากขึ้น เพราะอย่างนี้ครับ เนื่องจากว่าหลายคนเนี่ยเริ่มเอาไปทำการขายสินค้า แล้วก็มีการถามคำถามกลับมาเยอะแยะมากมายว่าทำไมวันนี้นะครับตัวผมเองเนี่ยถึงเริ่มต้นผลิตสินค้าที่เรียกว่า Increase Magic Hair นะครับ มันเริ่มมาจากการที่เมื่อประมาณ 6 เดือนที่แล้วครับ เรามานั่งคิดกันครับว่าวันนี้ถ้าเราอยากจะผลิตสินค้าสักตัวหนึ่งมาทำการตลาด เราเองอยากจะผลิตสินค้า อะไรให้มันตอบโจทย์ผู้บริโภคจริง ๆ วันนี้ครับผมแบ่งความรู้สึกเป็นอยู่ 2 ความรู้สึก ความรู้สึกแรกนะครับคือสินค้าที่ต้องเห็นผลในการใช้ระยะยาว แต่วันนี้ครับคนส่วนใหญ่มากกว่า 90% ที่มีปัญหาด้านสุขภาพเนี่ย ต้องบอกเลยว่า วัตถุประสงค์แรก ๆ เลยเนี่ยคือคนส่วนใหญ่ที่มีปัญหาด้านสุขภาพเนี่ยคือขาดในเรื่องของวินัยการใช้ชีวิต ยกตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้ครับเราเป็นคนที่อ้วนและเราอยากจะลดน้ำหนัก ปัญหาของคนที่อ้วนส่วนใหญ่คืออะไรครับ ควบคุม การกินควบคุมการดูแลสุขภาพไม่ได้นะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาโรคมะเร็งที่ไม่ใช่ว่าคนเกิดมาปุ๊บจะเป็นมะเร็งเลย แต่ว่ามันเกิดจากการสะสมเรื้อรังนะครับ การใช้ชีวิตที่ผิด แล้วก็จนให้เราเนี่ยสุขภาพไม่ดี เนื่องจากว่าปัญหาระยะยาวตรงนี้ เราก็อยากจะแก้ไขปัญหาในระยะสั้นได้ด้วย นะครับ ทีนี้สินค้าที่ตอบโจทย์ระยะยาว และสินค้าที่ตอบโจทย์ระยะสั้นเนี่ยเราก็มานั่งคิดครับ ว่าคนส่วนใหญ่ถ้าเราจะออกสินค้ามาขายเนี่ยคนส่วนใหญ่ติดปัญหาเรื่องอะไร ทีนี้ครับเราก็เลยนั่งคิดว่าเราเนี่ยอยากจะผลิตสินค้าที่ช่วยในเรื่องของการดูแลเส้นผม ให้เส้นผมของเราเนี่ยแข็งแรงและงอกขึ้นมาใหม่ได้ และที่ผมชอบคอนเซปต์ตรงนี้เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ติดปัญหาเรื่องผมบางมาตั้งแต่ยังอายุ 15 เลยด้วยซ้ำ นะครับ แล้วเราเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบเซ็ตผม แล้วก็ต้องเซ็ตผมมาปิดผมตรงบางๆ แต่เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยการปิดผมบาง มันก็จะมีคือพอเราไปปิดจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งก็จะบาง เหมือนกับว่าเราเอาของ 100 มาปิด 50 มันก็ไอ้ตรงที่เคยมี 100 มันก็เหลือ 50 50 แต่มันก็ดีกว่าการที่เราอ่ะไม่ปิดเลย แล้วผมก็พยายามหาทางแก้ตรงนี้มาเยอะมากครับ ผมเองเนี่ยก็รู้สึกว่า ถ้าเกิดผมต้องเป็นคนหนึ่งที่ผมลองซื้อมาหลายยี่ห้อใช้มากๆเลยนะครับ เรื่องของการปกปิดผมบาง ผม ต้องบอกว่าสินค้าทุกยี่ห้อเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีความดี และจุดเด่นของสินค้าแต่ละยี่ห้อ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ย ยังไม่สามารถแก้โจทย์ ของการใช้สินค้ายี่ห้อที่ผมซื้อมาเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ผลิต ผมซื้อมาใช้เนี่ยปัญหาที่ผมรู้ตัวเองเลยคืออย่างแรกเลยครับ ผมไม่มีความรับผิดชอบที่จะใส่มันได้ทุกวัน และนี่คือปัญหาของคนส่วนใหญ่ที่ ใช้สินค้าระยะยาวไม่ได้ แต่วันนี้ครับตลอดเวลา 15 ปีที่ผมสังเกตตัวเองคืออะไรที่ทำให้ผมเนี่ยใช้ได้ทุกวัน และยังใช้มาต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันตอนนี้นั่นคือแว็กเซ็ตผมครับ อย่างสมมุติว่าวันนี้ครับเราจะออกไปข้างนอกเนี่ยผมก็จะไม่ลืมที่จะแบบเซ็ตผมไม่ลืมที่จะใช้แว็กเพื่อเขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่าเหมือนกับผู้หญิงที่ออกจากบ้านก็คือลืมไม่ได้ก็คืออะไรครับเขียนคิ้วแต่งหน้าทารองพื้นผู้ชายเนี่ยไม่มีพวกอุปกรณ์พวกนี้อยู่แล้วแต่ว่าผู้ชายเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่ใช้ตลอดเลยก็คือการจัดแต่งเส้นผมนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมก็นั่งคิดเฮ้ยทำไมตัวเองแบบไม่ลืมเซ็ตผมวะทำไมไม่ขี้เกียจที่จะเซ็ตผมเพราะว่าเราก็ขี้เกียจแต่เราขี้เกียจไม่ได้แต่การใส่พวกเซรั่มบำรุงผมพวกนี้ครับเราขี้เกียจได้เพราะว่าจะใส่หรือไม่ใส่ผลลัพธ์มันไม่ได้ขึ้นภายในวันนี้ใช่ไหมครับนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าผมก็อยากจะทำสินค้าที่มีความระยะยาวแล้วก็มีความระยะสั้นเกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของเส้นผม ผมก็เลยมีโอกาสได้ ไอเดียละว่าเอ้ยเราจะผลิตสินค้าแบบนี้นะครับ พอเราได้คอนเซปต์แล้วเนี่ยเราเองก็เดินทางนะครับไปหากับคนที่เขาเนี่ยผสมสูตรสินค้าเป็น เราก็บอกเขาบอกว่าเราอยากได้เซรั่มบำรุงผมพอเราไปคุยกับโรงงานนะครับพอเราไปคุยกับผู้ผลิต เราบอกว่าเราอยากได้เซรั่มบำรุงผม เชื่อไหมครับว่าทุกโรงงานเนี่ย บอกว่าโอเคได้หมดเลย ทุกโรงงานผลิตเซรั่มบำรุงผมได้แทบจะทุกโรงงานเพราะว่าสูตรของเซรั่มบำรุงผมพวกนี้ครับมันเป็นสูตรที่ใกล้เคียงและคล้ายๆกัน นะครับ ถัดไปผมพอโรงงานเขารับปากผมว่าเขาจะผลิตเซรั่มบำรุงผมให้ผมแล้วผมก็บอกโรงงานบอกว่าเนี่ยครับผมอยากจะได้ตัวที่ช่วยในเรื่องของการปกปิดด้วย ผมอยากได้ตัวที่ช่วยในเรื่องของการปกปิด ทันทีเลย โรงงานที่ผมไปคุยนะครับกว่า10ที่ผู้ผลิตเนี่ย8ที่ บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ คุณก๊อฟต้องเลือก สักอย่างหนึ่ง คำว่าต้องเลือกสักอย่างหนึ่งเลยคือคุณก๊อฟจะเอาเซรั่มบำรุงผมก็เป็นเซรั่มบำรุงผม ถ้าคุณก๊อฟจะเอาตัวปกปิด คุณก๊อฟก็ต้องเอาตัวปกปิด ให้มันแยกออกจากกันเลย แล้ววันนี้ครับ เราเองเนี่ย ก็เลยเหลือเพียงแค่2 choice จากที่เราเข้าไปคุยนะครับเราก็เลยเหลือแค่2ที่ ที่ยอม final ตรงนี้และยอมที่จะเอามันมาผสมกันให้นะครับ สุดท้ายครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Increase Magic Hair เลยคือต้องยอมรับครับเซรั่มบำรุงผม กับสี มันเข้ากันไม่ได้ และนี่คือสิ่งที่ วันนั้นผมต้องยอมรับเลยว่า ผลลัพธ์ของการผสมสูตรตรงนี้ออกมาคือมันเฟลแล้วก็มันต้องยอมแพ้ แต่วันนี้ตัวเราเองเนี่ย กำลังนั่งคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดผู้บริโภคเนี่ย ได้สินค้าแบบนี้ไปใช้จริงๆอ่ะ มันเหมือนกับผู้ชายที่ได้แว็ก ไปแต่งผมทุกวันโดยที่การแต่งผมเนี่ยสมมุติว่าแว็กที่ผมใส่หัวตลอดแล้วเวลา10กว่าปีที่ผมเซ็ตผมมาตลอด15ปีนะครับ ถ้าเกิดแว็กพวกนี้มันช่วยทำให้ผมอะ แข็งแรงและขึ้นได้นะผมเชื่อว่าผมเป็นคนหนึ่งที่คงผมขึ้นไปแล้วเพราะว่าผมเซ็ตผมมา10กว่าปีเบื่อแค่ไหนขี้เกียจแค่ไหนก็ต้องทำ ทีนี้ครับเราเองอ่ะมีอยู่2ทางเลือกนะวันนั้นคือยอมแพ้กับสู้ต่อ เราเองก็สู้ต่อครับ จนสุดท้ายเหลือเพียงแค่ที่เดียว ที่ยอมสู้ไปกับเราแล้วก็ยอมผลิตสินค้าร่วมไปกับเรา นะครับ ทีนี้พอเราได้ที่บรรจุแล้วพอเราได้ที่บรรจุผลิตภัณฑ์แล้วนะครับเราเองก็ ไปหาโรงงานที่เขาผลิตเซรั่มเก่งๆแล้วก็ไปหาโรงงานที่เขาเก่งด้านของการผสมสี และนี่คือสิ่งที่ทำไม Increase Magic Hair ถึงมีอย. 2 ตัว เพราะว่า Increase Magic Hair เกิดจากการผสมผสานระหว่าง 2 ที่ ที่เอามาบรรจุหรือว่ารวมกันเป็นหนึ่งเดียวนี่คือเหตุผลที่ผมจะบอกว่าทำไมผมถึงภูมิใจในการนำเสนอ Increase Magic Hair แก่ผู้บริโภคทุกคนเพราะว่า1ครับ คุณไม่มีสิทธิ์ขี้เกียจในการเซ็ตผมเหมือนกับผู้หญิงครับไม่มีสิทธิ์ขี้เกียจในการเขียนคิ้วแต่งหน้าก่อนออกจากบ้านเพราะว่าถ้าคุณยอมตรงนั้นก็แปลว่าคุณยอมที่จะหน้าสดออกจากบ้านหรือว่าผู้ชายที่ยอมออกจากบ้าน ในลักษณะที่แบบว่าขี้เกียจเซ็ตผมหรือขี้เกียจฉีดตัวนี้ก็หมายความว่าคุณยอมที่จะหัวล้านออกจากบ้านไงครับ เพราะงั้นเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ concept แล้วเฮ้ย concept มันโอเคละอย่างที่2ครับเราเอาตรงนี้มารวมกันเสร็จปุ๊บนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพอมันมีเขาเรียกว่าอะไรมันมีคนที่ ผลิตอยู่2ที่เนี่ย พอเอามารวมกันเนี่ย Increase Magic Hair นะครับใช้เวลาในการคิดค้นสูตรเนี่ยทั้งหมดนะครับประมาณ3เดือน พอเราเอาสินค้า จาก2ที่มารวมกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้ครับผมอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังมากๆเลยผมได้ตัวอย่างของ Increase Magic Hair เนี่ยขวดแรกนะครับขวดแรก ผมได้มาปุ๊บผมตื่นเต้นมากผมเปิดปุ๊บผมฉีดใส่หัวเลยปึ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันไม่มีวันแห้งเลยครับ มันไม่มีวันแห้งเลยมันเป็นเซรั่มคือพอมันเป็นเซรั่มกับสีอะครับนอกจากมันไม่แห้งแล้วเนี่ยแบบผมก็คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวรอไปสักประมาณ10นาที20นาที30นาทีมันก็คงแห้ง เชื่อไหมครับผมนั่งรอมันอะ เกือบ3ชั่วโมง มันก็ยังไม่แห้ง มันก็ยังเปียกอยู่อย่างนั้นนะครับมันเหมือนกับคนหัวไม่แห้งอะครับ นี่ก็คือสูตรแรก สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไปแห้งประมาณชั่วโมงที่5แต่แห้งแบบแปลกๆนะครับแห้งแบบเป็นก้อนๆแห้งแบบว่าเราลองนึกถึงการรอน้ำแห้งอะครับมันจะเป็นแบบก้อนๆซึ่งถามว่าวันนี้ครับใครจะมี ไปนั่งรอ5ชั่วโมงแห้ง ก็เลยเกิดการที่ลองเอาไดร์มาช่วยเป่า ในสินค้าขวดเทสแรกนะครับ มันก็แห้งเร็วขึ้น แต่ว่าคำว่าเร็วขึ้นคือมันเป็นการแห้งที่จับตัวกันเป็นก้อนของเส้นผม ซึ่ง พอมันเป็นการจับตัวสีมันไปจับตัวกับเส้นผมมันทำให้หนังศีรษะของเราอะครับไม่มีสี ที่เกิดจากสเปรย์ Increase ซึ่งเราต้องยอมรับว่า เราไม่สามารถที่จะ ขายสินค้าแบบนี้ได้ เหตุผลที่เราขายสินค้าแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าเราเชื่อว่ามันแตกต่างจากสินค้าในท้องตลาดเยอะแยะมากมายแต่ว่าถ้าขายในสินค้าที่คุณภาพแบบนี้ผมว่าลูกค้าซื้อขวดเดียวก็ไม่ซื้ออีกแล้ว เราก็เลยต้องยอมทิ้ง ระยะเวลา3เดือนรวมผลิตขวดที่1เนี่ย4เดือน ทิ้งไป เสร็จปุ๊บ เราก็ เจอวัตถุดิบบางสิ่ง ที่จะทำให้ Increase Magic Hair เนี่ยแห้งได้เร็วขึ้นและเราก็เจอมันครับก็เลยเอามาผสมใน Increase Magic Hair ตัวอย่างที่2พอเราเอาสินค้าตัวนั้นมาผสม Increase Magic Hair ตัวอย่างที่2แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้ครับเราตั้งใจจะผลิตสีดำใช่ไหมครับ พอเราเอาส่วนผสมนี้มาผสมเสร็จปุ๊บ มันไม่สามารถทำให้เป็นสีดำได้ มันเกิดสี เขียวมันไอ้ส่วนผสมตัวนี้มันทำให้ดำเนี่ย แปลงร่างกลายเป็นเขียวเลยครับ เพราะว่าส่วนผสมตัวนี้มันมาฆ่าเม็ดสีใน Increase Magic Hair ที่ทำให้สีมันเพี้ยนมันเหมือนกับวันนี้เราผสม สารตัวนี้มันมีสีของมัน ซึ่งมันช่วยทำให้แห้งแต่พอเอาสารนี้มาผสมกับสีดำเสร็จปุ๊บมันกลายเป็นสีเขียว ซึ่ง ถ้าเรายอม ถ้าเราย้อมตรงนี้สินค้าตรงนี้มันจะกลายเป็นสีเขียวออกมา วันนั้นเราก็มีอยู่2ทางเลือกครับ แต่ข้อดีของเดือนของล็อตที่2เนี่ยคือมันแห้งได้จริงมันสามารถแห้งได้ภายในระยะเวลาไม่ถึง5นาที มันสามารถแห้งได้ไม่ถึง5นาทีแต่ว่าปัญหาคือเราไม่ได้สีที่เราต้องการนะครับ พอเราไม่ได้สีที่เราต้องการเสร็จปุ๊บ แน่นอนครับต่อให้เราเอามาขายคือฉีด Increase Magic Hair ปกปิดจากผมดำกลายเป็นหัวเขียวซึ่ง มันไม่โอเคอ่ะมันไม่ได้เราก็เลยต้องนั่งคุยกับผู้ผลิตแล้วก็นั่งคุยจนเจอ สิ่งที่3ครับ ซึ่งไอ้สิ่งที่3ตรงนี้ครับ มันทำให้เป็นสีดำได้ เหมือนกับเราใช้เทคนิคของการผสมสี ในอัตราส่วนที่มันทำให้เป็นสีดำได้ และนี่ก็คือสิ่งที่เรารอไปอีกเกือบ1เดือนในการพัฒนาในการทำอะไร แล้วเชื่อไหมครับว่าตัวผมเองเคยเกือบท้อกับการเริ่มต้นทำ Increase Magic Hair แล้วคือพูดตรงๆครับมันยากมากกว่าเราจะได้สินค้าตัวนี้ออกมาจนแบบว่าเรายอมรับนะครับว่าเราเกือบท้อเลยอะ ผมจำได้เลยว่าวันที่เขาส่งสูตรที่3เนี่ยมาให้กับผมเนี่ย เอาจริงๆนะครับเราทำใจอะ รวมหาผู้ผลิตรวมสูตรที่1รวมสูตรที่2เนี่ย แล้วก็กว่าจะมาถึงสูตรที่3เนี่ยเรารอครึ่งปีนะครับเรารอมันเกือบครึ่งปีไม่ใช่เกือบอะครึ่งปีอะ จนแพ็กเกจจิ้งเราทำเสร็จไปตั้งแต่นานแล้วอะแต่ว่าสินค้ามันรอมาครึ่งปีอะ เราหมดความมั่นใจ พอสมควร แต่สิ่งที่เราแบบรู้สึกเลยคือเฮ้ยทุกปัญหามันน่าจะพอจะแก้ได้อะไรเงี้ยครับจนสุดท้ายเราฉีดสูตรที่3ออกมาครับ มันได้สีที่ตรงตามสเปคก็คือเราฉีดเรายังไม่ได้ฉีดหัวเลยนะครับได้สูตรที่3มาเสร็จปุ๊บเราฉีดลงกระดาษก่อนเลยอะ ว่า1สีโอเคไหม แล้วพอได้สีเสร็จปุ๊บ เซรั่มยังอยู่ในสีไหม เพราะว่าจุดยืนของ Increase Magic Hair คือเราจะไม่ลดปริมาณเซรั่มบำรุงผมเด็ดขาด เพราะงั้นเนี่ยครับเซรั่มบำรุงผมเป็นตัวคือใน 150 ml ของขวดขวดหนึ่งนะครับ มีเซรั่มอ่ะ 100% แต่เม็ดสีจริงๆอยู่แค่ตรงนี้เองอยู่แค่ตรงก้นๆตรงนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัว Increase Magic Hair ตรงนี้ครับอย่างที่บอกครับว่าเซรั่มเราต้องไม่ลด เม็ดสีจะต้องเกลี่ยเข้ากับเซรั่มให้มันโอเคทั้งหมดรวมกับวัตถุดิบที่ทำให้ตรงนี้มันแห้งได้รวดเร็วขึ้น และมากกว่าคำว่าแห้งคือ เราจะต้อง คืออย่างนี้ครับปัญหาของส่วนที่3ที่เราเจอตรงนี้เสร็จปุ๊บโอเคพอเราได้ส่วนละสีตรงละล็อตที่3นะครับสีตรงละ สีเข้ากับเซรั่มได้ละ แล้วแห้งได้เร็วละ แต่ปัญหาคือต้องยอมรับครับ ไอ้วัตถุดิบสุดท้ายที่เรามาใส่อ่ะ มันมีกลิ่นที่ค่อนข้างแรงและ กลิ่นมันไม่โอเคอ่ะ ผมฉีดเสร็จปุ๊บผมรู้สึกเลยว่าเฮ้ยกลิ่นมันไม่โอเคอ่ะกลิ่นมันขอโทษนะครับกลิ่นมันเป็นกลิ่นสมุนไพรอ่ะเราลองนึกถึงสมุนไพรที่แบบว่าเวลาเราไปดมหญ้าหรือดมอะไรที่มันเหม็นเหม็นเขียวอะครับ นั่นน่ะคือส่วนผสมสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างมันลงตัว จนวันนี้ครับเราเองมองว่าทุกอย่างมันตอบโจทย์หมดแล้วขาดแค่อย่างเดียวครับ เราต้องดับกลิ่นสมุนไพรตัวนี้ให้ได้ เราก็เลยใส่ สุดท้ายที่เรียกว่ายูคาลิปตัสเข้าไปครับ เพื่อทำให้กลิ่นตรงนี้ครับมันเป็นกลิ่นยูคาลิปตัส แต่ปัญหาถัดไปคือ ทุกคนลองคิดอย่างนี้นะครับคงไม่มีใครอยากเดินออกจากบ้าน ด้วยหัวกลิ่นยูคาลิปตัสทั้งวันนะอันนี้เรื่องจริงเลยคืออย่างนี้ครับกลิ่นยูคาลิปตัสเป็นกลิ่นที่หอมแต่คงไม่มีใครที่อยากจะให้ตัวเองเนี่ยมีกลิ่นยูคาลิปตัสทั้งวัน เพราะงั้นเนี่ยครับกลิ่นตรงนี้ มันจะต้องเป็นกลิ่นที่ชัดเจน ตอนฉีด ให้ไม่เหม็น ให้มีกลิ่นหอม แล้วจะต้องจางให้ได้ภายในไม่เกิน1ชั่วโมงทีนี้เนี่ยพอเราได้ส่วนผสมตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มั่นใจแล้วว่าสินค้าเราอ่ะมันโอเคแล้วมันตอบโจทย์ในทุกๆด้านจนทำให้เราเนี่ยออกมาขาย Increase Magic Hair ได้เต็มรูปแบบ ด้วยอย.ที่ถูกต้องตามกฎหมายและเรามั่นใจครับว่าสินค้าเราณเวลานี้เป็นแบรนด์เดียวที่มีเซรั่มบำรุงผมมารวมกับสเปรย์ปกปิดผมบาง ที่ใช้ออร์แกนิก 100% ในการที่เราอัดลงไปในขวดตรงนี้มันต้องมีส่วนผสมของก๊าซหรือแก๊สซึ่งตรงนี้เราจะไม่เคลมว่ามันคือธรรมชาติอยู่แล้วเพราะงั้นนะครับแต่ว่าเซรั่มหรือว่าสีก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นเซรั่มหรือสีเนี่ยเราไม่ใช้เคมีเลย นี่คือสิ่งที่ผมกล้าพูดเลยว่าสินค้าเรานะครับเป็นออร์แกนิกหรือว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% และหลังจากที่วันที่เราออกมาวางขายเราก็พยายามเก็บ feedback นะครับว่าเอ้ยคนที่ใช้ไปแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงอยากให้เราเพิ่มตรงไหนลดตรงไหนอะไรยังไงนี่คือประวัติความเป็นมาของ Increase Magic Hair และสุดท้ายตรงนี้นะครับผมอยากจะบอกทุกคนว่า ผมในฐานะเจ้าของ Increase Magic Hair ผมจะพยายามพัฒนาสินค้าตัวนี้ให้มันดีขึ้นและดีขึ้นและดีขึ้นเรื่อยๆเราจะไม่หยุดพัฒนาครับเราจะเดินหน้าต่อเพื่อพัฒนาตรงนี้ให้เต็มที่นี่คือ เจตนาของเราและหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับลูกค้ากับตัวแทนจำหน่ายไม่มากก็น้อยและนี่คือประวัติความเป็นมาทั้งหมดของ Increase Magic Hair ตั้งแต่วันเริ่มต้นจนถึงวันนี้และเดินต่อจากนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับฟังคลิปนี้นะครับขอบคุณตัวแทนและลูกค้าทุกคนมากครับขอบคุณมากครับ